สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวพิจิกนะครับได้เป็นไพ่ The Fool Justice ไพ่ The World Knight ถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Three of Wands โอเคครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นยังไงกันต่อเนาะเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ดีทุกใบเลยนะครับสามารถที่จะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเริ่มที่จะมีหนทางในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือการทำอะไรมักจะมีการก้าวไปสู่ความสำเร็จในเบื้องหน้าและมีโอกาสที่จะมีการเพิ่มพูนในเรื่องของศักยภาพความรักความสัมพันธ์ให้เกิด การเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับกันและกันได้มากขึ้นการคิดการตัดสินใจของเขาคนนั้นเริ่มที่จะพุ่งตรงมาที่เราได้มากขึ้นนะครับเพราะเขาอาจจะดูมี passion มีความรักความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกดีๆแล้วก็สามารถที่จะ มองมาที่คุณมากขึ้นนะมีการพัฒนาและการเติบโตไปในทิศทางที่อย่างเต็มที่ทีเนี้ยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารได้เดินออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะแล้วเริ่มเดินหน้าปกติดีแล้วนะครับไม่เป็นพินทุบาทแล้วและไม่ตกในเรือนมรณะแล้วจึงทำให้มีโอกาสของการปรับและเปลี่ยนแปลงจากไพ่ The World เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ The World เนี่ยเป็นการปรับและการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์สิ่งต่างๆได้ดีขึ้น Justice คือการเลือกทางเดินที่ถูกต้องนะครับหรืออะไรที่เคย balance สมดุลเนี่ยมันจะตัดสินใจและเลือกทางได้ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาจะมี passion ความรักความสัมพันธ์เดินเข้าหาคุณดีขึ้นถึงแม้อำนาจของศุกร์และราหูยังโคจรอยู่ในภพเรือนปุตตะอยู่นะครับแต่มันก็เริ่มมีสถานการณ์ของการที่จะเดินเข้าหาตัวคุณได้อย่างเต็มที่และมีสามไม้คือการเพิ่มพูนความรู้สึกมีศักยภาพความรักความสัมพันธ์ที่มีการ ยอมรับกันและกันมองการไกลที่ดีขึ้นและสามารถที่จะไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่ The Fool คือการปล่อยวางนั่นคือการเป็น freedom ความรู้สึกที่แบบอาจจะไม่ผูกมัดผูกติดกันจนเกินไปมันทำให้เรามีอิสระในการตัดสินใจระหว่างกันและกันได้อย่างเต็มที่เนาะความรักความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะมีโอกาสของความคลี่คลายได้เพราะว่าเท่าที่ดูหลังจากเกิดสุริยคราสมาแล้วเนี่ยนะครับในช่วง เดือนมีนาคมต่อเมษาเนี่ยมันเริ่มที่จะมีผลเอฟเฟกต์ในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษาเนี่ยแทบทุกราศีเลย มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสของความรักความสัมพันธ์เริ่มที่จะกลับมาฟื้นฟูสถานการณ์สิ่งต่างๆได้อย่างเต็มที่ทำให้เหมือนกับเรามีความหวังใหม่มีความรู้สึกดีๆนะครับการเปิดใจการยอมรับย่อมเข้ามาสู่ความรู้สึกและความสำเร็จได้สำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกทีนี้เราเพิ่มเติมกันดูนะครับว่าไพ่สำหรับชาวพิจิกจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรกันต่อ ไพ่ แถวล่างเป็นไพ่ The Star Strength Knight ถือ เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Hangman ใบสุดท้ายนะครับ Ten of Cups อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Emperor มีไพ่เสียคือใบเดียวคือ Hangman นะครับแต่ Hangman น่ะมันเป็นอะไรที่อาจจะดูเหมือนกับต้องใช้การคิดการตัดสินใจหรืออาจจะต้องกลับตาลปัตรกับในเรื่องของความรู้สึกในการที่เราจะต้องลดละความรู้สึกในเรื่องของความคาดหวังลงไปเราอาจจะได้แบบเหมือนฟื้นฟูสภาวะความรู้สึกและภาวะอารมณ์ได้อย่างเต็มที่อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกและสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างได้อย่างเต็มที่แล้วคุณสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาในการที่ละทิ้งความรู้สึกและชำระล้างในเรื่องของภาวะความรู้สึกและอารมณ์ของคุณได้อย่างเต็มที่มันทำให้เราอะนะครับได้แบบ ปล่อยวางในสิ่งที่มันเคยยึดติดหรือเคยผูกพันจองจำคุณเอาไว้เนี่ยมันกำลังจะหลุดพ้นไปเพราะมันอาจจะค่อยๆคลี่คลายในการที่เราปล่อยวางได้ดีขึ้นและคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและปรับและเปลี่ยนแปลงสถานการณ์กับในเรื่องของความรู้สึกให้มันดีขึ้นและอะไรที่เคยแบบยึดติดในอดีตเนี่ยปล่อยให้มันเป็นอิสระกับความคิดและคุณอาจจะเจอความรู้สึกดีๆความหวังดีๆอีกครั้งหนึ่งจากไพ่ใบนี้ คือไพ่ Ten of Cup Ten of Cup เนี่ยเป็นไพ่ของความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณอาจจะกำลังปรารถนาอยู่คุณอาจจะต้องการความสุข แล้วก็การเติมเต็มสิ่งดีๆการรักการเข้าใจความรู้สึกที่เหมือนกับปรองดองกันเข้าหากันมีกันและกันมากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันมีความโดดเด่นเพราะว่าอะไรครับเพราะเราปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่มันเป็นปัญหาเพราะคุณไม่จองจำตัวเองไว้กับความรู้สึกในสิ่งที่เคยเป็นคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงจากไพ่ตัวเองและปรับและแก้ไขได้ถูกต้องและถ่ายเทพลังงานกับความรักความสัมพันธ์ที่ดูเป็น toxic relation นะครับก็คือไพ่ The Star ส่วนไพ่สิบถ้วยมันก็เลยตามมาซึ่งความสำเร็จความฟื้นฟูสถานการณ์สิ่งต่างๆให้อย่าง เต็มที่กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันดูลึกซึ้งและตอบรับกันได้ค่อนข้างดีมีความ fulfill มีความ successful ในเรื่องของสภาวะความรู้สึกและ อารมณ์ของเราได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นเนี่ยไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานดีๆ ความรู้สึกดีๆสำหรับชาวพิจิก ลองปรับมุมมองปรับความคิดและตัดสินใจในมุมมองของความรู้สึกที่ถูกต้องในสิ่งที่เราคิด แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีและคำตอบที่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ ดังนั้นไพ่เนี่ยบอกว่าถ้าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกพยายามศึกษาเข้าใจเรียนรู้พัฒนากันและกัน และ ยอมรับในความรู้สึกที่เป็นกันและกันมากขึ้นน่ะเนาะเขาอาจจะมีอีโก้หน่อยแต่ว่าถ้าเราพยายาม เขาเรียกว่าเหมือนกับละลายพฤติกรรมในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเราได้เนี่ยมันก็อาจจะมีหนทางของความรู้สึกที่ดีขึ้นเนาะแล้วก็สามารถที่จะทำให้เขารักจริงกับความรู้สึกและตั้งมั่นกับความรู้สึกของเราและเขาได้อย่างเต็มที่ไนท์ถือเหรียญเนี่ยบอกเลยว่าเป็นพลังงานของความรักความหนักแน่นแต่ว่ามันจะมาช้าหน่อยนึงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันต้องชัวร์ก่อนนะมันถึงจะมีความสัมพันธ์ที่นั่นมั่นคงและเข้มแข็งได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นพยายามให้เขาตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ Justice เนาะมันก็ต้องให้เวลาในการตัดสินใจเพื่อให้ทุกอย่างเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกดีๆ มีไพ่ The World กับไพ่ Knight ถือถ้วยมาด้วย สองใบนี้เป็นพลังงานของการที่ เป็นการเปลี่ยนผ่านหรือการเปิดรับที่เขาอาจจะเดินเข้าหาคุณได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าไนท์ถือถ้วยคือการมอบสิ่งดีๆให้กับ กันและกันหรือมอบสิ่งดีๆให้กับเรานะครับ ส่วนไพ่ The World คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดูเข้ากันได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าอะไรครับ มันไม่ได้แปลว่าเขาเปลี่ยนแปลงคนเดียว คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วย เพราะถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คำว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงมุมมอง เปลี่ยนแปลงความรู้สึกกับมุมมองปรับความคิดต่างๆ เพราะถ้าเกิดคุณคิดแบบเดิม คุณจะยังห้อยหัวอยู่เหมือนแฮงแมน แต่ถ้าเกิดคุณคิดกลับด้านปรับด้านปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับพลิกแพลงมันก็จะทำให้ทุกอย่างเกิดความรู้สึกดีๆนะครับ ความประทับใจ อะไรแบบเนี้ยได้อย่างเต็มที่ได้อย่างดีขึ้นประมาณนี้ ดังนั้นชาวพิจิกบอกเลยว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์มันย่อมเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกและความสำเร็จนะครับ ที่ดีได้อย่างเต็มที่แน่นอน เพราะว่าตัวคุณเองนะครับได้ พัฒนาและเติบโตกับในเรื่องของความรู้สึกและปรับมุมมองความคิดได้อย่างเต็มที่ แล้วอาจจะต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่ถูกจองจำเอาไว้ให้เราพยายามปล่อยวางให้เป็นอิสระกับความคิดเหมือนกับ The Fool คนนี้ที่กำลังไขว่คว้ากับดวงตะวันนะครับนะประมาณนั้นแล้วก็คุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดี และก็ต้องเพิ่มพูนความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันดูมีอนาคตดูมี การเพิ่มพูนแล้วก็มีการปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากไพ่สามไม้นั่นเองก็เลยทำให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ยเริ่มที่จะคลี่คลายและแก้ไขสิ่งที่บกพร่องมาในอดีตเคารพในกันและกันนะครับเชื่อมั่นในจุดของกันและกันมากขึ้นกว่านี้แล้วมันก็จะทำให้ความรักนั้นสลับปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จถ้าทำแล้วดีไปต่อแต่ถ้าทำไม่ดีนะครับมันไม่ได้มันไม่โอเคนะฮะมันหรือว่าเราฝืนเกินไปเราก็พยายามถอยห่างออกจากความสัมพันธ์แล้วค่อยๆดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้ามัน work ไปต่อถ้าไม่ work พอแค่นี้ move on ดีกว่านะครับแต่เท่าที่ดูคือปัญหาของความรักมันย่อมคลี่คลายได้เพราะไพ่ออกมาดีทุกใบยกเว้นไพ่ใบนี้คือ Hangman แต่มันก็ปรับและเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคุณคิดที่จะใช้สติและความคิดในการที่จะละทิ้งและเริ่มต้นใหม่มันก็ย่อมมีหนทางที่ดีให้กับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya นะครับห้าเก้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ